อ่ะวูดดี้ถึงแล้ว
ไป ครับผม
ร้านเนี่ยร้านวิสาสะคุณเดินเข้ามาต้องไม่รู้เป็นร้านอาหารเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหผมนึกว่ามาที่บ้านนะครับ
เหมือนบ้านคนไหม บ้าน
บรรยากาศร่มรื่นเห็นเมื่อกี้ชื่อร้านอะไรนะครับ
วิสาสะ
เราเลยถือวิสาสะเป็นกันเองเดินเข้ามาเลย
ร้านบรรยากาศผมว่าคุณต้องชอบมากเลยเป็นบ้านแบบบ้านเก่าเลยแล้วก็มาทำเป็นร้านอาหาร
โอ้แต่บรรยากาศนี่ยัง เป็นบ้านเก่านะครับมี ชายคานะครับ
แล้วเป็นร้านอาหารไทยแบบโบราณจริงๆแบบบ้านๆจริง
โอ้โหยังรักษาไว้เต็มที่เลย โอ้
ดูบรรยากาศที่เป็นยังไง
เราดูบรรยากาศ โอ้โหนี่บ้าน
ได้ไหมบ้านแท้ๆเลยนะ
นะครับเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับบ้านอย่างนี้
ตรงนี้ไหม
โอเคครับผม
อ่ะคุณเชิญฝั่งโน้นเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ โอ้มี
อยากทานอะไรพิเศษไหม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดน
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณดนเจ้าของร้านนะฮะ
ยินดีครับเชิญ
คุณวูดดี้เพื่อนผม
อ๋อครับยินดี
ครับเชิญครับผม
ครับธนพลศิริราชเป็น CEO ของที่ Univenture นะครับวันนี้ชวนมาทานข้าวด้วยกันคุณดนเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อ
ครับ
ยินดีครับผมบรรยากาศเดินเข้ามานี่โหไม่เหมือนมา ร้านอาหารเลยมาเหมือนมาที่บ้าน
เฮ้ยทำไมคุณได้น้ำก่อนผมอ่ะ
อ้าวไม่ได้หรอกอันนี้พิเศษ
เอาพิเศษนะ
นี่น้ำมะเฟืองนี่ ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน
น้ำมะเฟืองใช่ไหมอันนี้คือมะ
อ่า
น้ำมะเฟืองครับ
เฟือง อ้าว
โอ้ขอบคุณ
อันนี้ คุณแก้วครับภรรยาผม
เอายินดีรู้จักครับคุณแก้วขอบคุณมาก
ขอบคุณครับคุณพิเศษ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนลงมือด้วยตัวเองเลยนะ
โอ้โหนี่เป็นแม่บ้านจ่ริงไงเนี่ย
นี น้ำมะเฟืองนี่ปกติไม่เคยหาทานที่ไหนทานยากนะเนี่ย
ผมเดานะผมเป็นน้ำกระเจี๊ยบใช่ไหมสีแดงเนี่ยใช่ไหม
ปกติจะมีครับ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอาหารที่เห็นบอกว่าคุณแก้วทำเองตลอดเลยใช่ไหมฮะคุณแก้วส่วนมากก็ทำแทบทุก
เป็นเมนู
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทดลองเมนูแล้วก็เป็นคนทำแต่อย่างที่มีก็จะมีของสูตรคุณย่ากับสูตรคุณยายอะค่ะ
เมนู
อ๋อที่บอกว่า
นั่นน่ะสิผมบอกวันนี้คุณย่าปะทะคุณยายเนี่ยดูซิว่าผลเป็นยังไง
เชฟกระทะเหล็ก
เราลาบปากเรานะใช่ไหมลาบปากเรา
ดีเลยครับ ครับได้เริ่มครับ
งั้นนี่ต้องทำเองเลยโอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอชิมครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะรอชิมข้าวแช่ ร้านนี้ที่เปิดมานานแล้ว
เปิดมาปีกว่า
อ๋อ
อ๋อปีกว่าแล้วผมนึกว่าเปิดไม่ถึงปี
ครับ
เหมือนว่าบ้านเก่าเนี่ยทุบแล้วก็สร้างบ้าน
ครับ
นี่พอสร้างบ้านแล้วมันก็เร่ร่อนแล้วก็เลยมาขออยู่ชั้นบนเนี่ยครับทีนี้ดูว่าเอ๊ะชั้นล่างก็ไม่มีอะไร
ว่างอยู่
ก็ว่างๆอยู่แล้วข้างหน้าเห็นบรรยากาศดีอะไรอย่างนี้ผมก็ ลองทำแล้วก็เดินรอบภรรยาผมก็ว่างๆอยู่
มาแล้ว
โอ้มาก่อนเลยก็แช่
โอ้โห นี่สูตรคุณยายใช่ไหมครับ
สูตรคุณยาย ก็เลยเอาสูตรคุณยายให้ทานก่อนสูตรคุณย่ายังไม่ยอมให้ดู
นี่พี่รันรู้ว่าข้าวแช่จริงๆนี่นะเป็นข้าวแช่สมัยตอน รัชกาลที่5ทรงโปรดมาก
จริงๆมันดั้งเดิมนี่เป็นอาหารมอญใช่ไหมอาหารมอญใช่ไหมแล้วก็ใช่จำได้
ดั้งเดิมเป็นอาหาร ใช่ใช่ใช่ก็ อยู่ในวังเนี่ยตอนข้าวแช่ก็จะกินกันหน้าร้อน
อ่า
นะครับ
ครับ
ก็หาทานยากเลย
ครับ คุณวิดี้ในฐานะที่ผู้เชี่ยวชาญข้าวแช่นะ
ผม ขออนุญาต ขออนุญาต
สาธิตเลย
จริงๆแล้วตรงกระชายเนี่ยกระชายที่เห็นเป็นดอกของปีเนี่ยครับกับตัวต้นหอมนี้ก็ของภรรยาผมเป็นคนทำตัวนี้ก็เป็นทีเด็ดของคุณยายนะครับเป็น
ครับ ครับ
สูตรเฉพาะของคุณยายซึ่งจะหอมกระชายนะครับกับเครื่องเทศนะครับแล้วก็จะมี
อืม
หัวไชโป๊แล้วก็พริกหยวกทอดนะครับ
หอมดีครับ
หอม
ทานแล้วชื่นใจอ่ะจริงๆส่วนมากเนี่ยอาหารที่พวกนี้เขาทานช่วงหน้าร้อนใช่ไหม
กินช่วงหน้าร้อนแต่บ้านเรา
แต่ว่าเรา apply ได้ทานทั้งปี
ร้อนตลอดเวลา
น่าทานนะเพราะว่ากุ้งแพพวกนี้ทานเห็นกันเยอะแต่ว่าอันนี้ดูแล้วใส่เครื่องเยอะมากเลยที่นี่เนี่ยเมื่อกี้ผมดูในเมนู
ครับ
มีอาหารใต้ อาหารกลาง แล้วก็มีทั้งสปาเกตตี้ด้วยมีพวกบะหมี่หมูหวานซึ่งเป็นแนวจีนๆด้วยมันมีความหลากหลายญี่ปุ่นยังมีเลยข้าวหน้าสุกี้
นั่นน่ะสิ โอ้วันนี้คุณ
โอ้ยยังไม่หมดเลยมาอีกแล้วแก้วขอบคุณมาก
ยังไม่หมดค่ะ อันนี้เป็น เส้นหมี่ปูหมูหวานนะคะ
แก้วเนี่ย โอ้โหนี่น่าทานจังเลย
อันนี้เป็นยำหัวปลีค่ะ
เส้นหมี่ ข้าวยำหัวปลี
โอ้
แล้วนี้อันนี้คือปลา
ปลาทรายทอดขมิ้น
ปลาทรายนะครับผม
อันนี้จะทานคู่กับข้าวไข่เจียวแกงเหลือง
อันนี้แกงเหลืองอะไรนะครับไหล
แกงเหลืองไหลบัวค่ะ
ไหลบัว
ที่ไหลบัว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
เอาคุณถามคุณถาม
ถามว่าไหลบัวมันหนักอะสายบัวยังไงเนี่ย
คุณถามอะไรผมขาด
คือไหลบัวเนี่ยจะอยู่ลึกกว่า
ครับ
จะเป็นเรียกว่ารากบัว
เป็นรากของบัว
ใช่เป็น
แล้วครับ
นะ
รากของบัว
แกงเหลืองเนี่ยเครื่องแกงเนี่ยเป็นของทางคุณย่าผมแล้วก็
ครับผม
บังเอิญว่าสมัยนานมากแล้วคุณพ่อผมกับคุณแม่เนี่ยเขาไปที่นครปฐมมัน
อืม
แล้วก็เห็นคนก็มุงกันอยู่เนี่ย
อืม
มุงซื้อเนี่ยไหลบัวเนี่ยก็ถามเพราะว่า
อืม
ให้ซื้อไปทำอะไรคุณแม่ผมก็เลยบอกว่า เขาเอาไปทำแกงส้มมาเหรองั้นเราพอกลับบ้านมาบ้านเรามีแกงเหลืองก็เลยมาผัด
อืม
อ๋อ
แล้วก็ใส่แกงเหลือง
อืม
กรอบกรอบอร่อย
ครับ
อันนี้สตูลิ้นวัวใช่ไหม
อันนี้
ตัวลิ้นวัวค่ะ
อันนี้เป็นสตูลิงครับ
อันนี้เป็น homemade ก็คือต้องเลือกลิ้นที่สวยๆอะค่ะ
ครับ
เราจะไม่เอาไอ้ตรงที่เป็นเอ็นเราจะ
อืม
อืม
เอาออกให้หมด แล้วก็ต้มจนเปื่อย
ครับ
แล้วถึงจะเอามาทำเป็นสตู
อืม
ปลาสายเนี่ยอร่อยนะครับเพราะว่ามันหอมกลิ่นเครื่องเทศอ่ะ
ก็ทางร้านจะใช้ขมิ้นสด
หอมขมิ้น
แล้วก็กระเทียม หมักไว้ก่อนแล้วก็มาทอด
จริงๆอันนี้ตัวยำหัวปลีเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นเอาหัวปลีมาทีนี้ที่พิเศษหน่อยนะครับเราก็จะทำเป็น
กระเทียมทอด
กระเทียมทอดแล้วก็
อืม
ราดด้วยกะทิสดหอมๆนะครับจะเป็น ยำหัวปลีกันทางร้าน
ค่ะ
Que pase esta tormenta de soledad.
อันนี้มันเป็นเส้นหมี่
อันนี้เป็น ครับเส้นหมี่หมูหวานปูนะครับ จะได้รสเค็มๆนิดนึงจาก
ครับ
ปูนะครับจากหมี่แล้วก็ตัดกับหมูหวานนะครับ
ต้องถามถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้ถือวิสาสะเดินเข้ามาแล้วทำไมถึงชื่อร้านว่าวิสาสะ
จริงๆถ้าพูดกันจริงๆวิสาสะเนี่ยมัน
ครับ
แปลว่าเป็นกันเองก็ว่างๆก็ชวนเพื่อนฝูงมานั่งทานข้าวสนทนาวิสาสะกันนะครับก็
ว่าแบ่งกันเอง
อ๋อ
อยากจะให้บรรยากาศร้านเนี้ย
เป็นลักษณะแบบ
เป็นสไตล์บ้านๆนะครับก็กันเองกันเองนะครับก็มา
บ้านๆวิสาสะ
ประกอบกับ
นั่ง
มีทางเข้าร้านค่อนข้างจะลึกหน่อย
ครับผม
กว่าจะเดินมาถึงบ้านก็เลยต้องเหมือนโอกาสถือวิสาสะเข้ามานั่งใน
อืม
ใช่ถือวิสาสะเดินเข้ามาวันนี้ผมก็ถือวิสาสะเข้ามากับวูดดี้สองคนเพราะว่า
บ้าน ค่ะ ค่ะ
เดินเข้ามาเอ๊ะ ใช่ร้านหรือเปล่า
แต่ดีครับผมว่าได้บรรยากาศเป็นกันเองนะครับบ้านก็ยังอนุรักษ์ไว้แล้วก็ได้อาหารแบบ homemade ด้วย
ผมรบกวนนิดนึงคือโดยปกติเนี่ยในรายการเราเนี่ยในเบรกที่2เนี่ยเราก็จะเรียนท่านผู้ชมว่าโอเคท่านผู้ชมกระดาษปากกาจดนะแล้วก็จะให้ทางร้านเนี่ยสาธิตการทำเมนูอาหารพิเศษสักเมนูหนึ่งไม่แน่ใจว่าวันนี้เองเนี่ยคุณแก้วจะมีอะไรสาธิตให้ท่านผู้ชมรายการดูบ้างครับ
ก็เห็นเมื่อกี้บอกว่าตักกุ้งทอดสองรอบ
3 รอบ
อ๋อ
สาม
3-4
สาม
รอบ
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 แล้วเหรอคะ
เลยนะ
แล้ว
โอเค
<laughs> ก็น่าจะเป็นเมนูกุ้งทอดค่ะเดี๋ยววันนี้จะสาธิตกุ้งทอดแบบปักใต้
โอ้ดีครับดีครับฉะนั้น
กุ้งทอดปัก
ให้
ปกติผมจะบอกว่าท่านผู้
ใต้
ค่ะ
ชมครับเตรียมกระดาษปากกาจดด้วยวันนี้ผมขอจดด้วยได้ไหมกลับไปทำทานที่บ้าน
ดีครับ ได้ เอาเลย
<laughs> งั้นเดี๋ยวเบรกหน้าพบกันครับท่านผู้ชมครับ
ดีครับผม ครับผม
ก่อนซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย ขอแนะนำให้คุณดูไกลๆ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้า จึงเนียบเห็นเห็นทุกจุด ทนทานไร้สารตะกั่วหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย มั่นใจทั้งคนกินคนขาย
เล็กชิ้นส่วนไม่งอก ไม่ตะกั่วด้วยค่ะ
ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย
คนสดชื่น มักดูดีเสมอ คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
พ่อไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ถนอมความรักที่มีให้มัน fresh ไว้ถนอมความรักที่มี make a good life ทุกช่วงเวลาที่มี ทุกๆนาที
กลับมาแล้วจ้า
ทำให้มัน fresh make a good life.
ว้าว น่าทานจังเลย
Fresh Food Good Life ฟิล์มถนอมอาหาร M Wrap
ครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในครัวนะครับกับคุณแก้วนะจะสาธิตเมนูกุ้งปักใต้กุ้งทอดแบบปักใต้นะครับ ท่านผู้ชมเตรียมพร้อมจดละใส่อะไรบ้างครับ
มีแป้งอเนกประสงค์นะคะ
แป้งอเนกประสงค์ น้ำเย็นผสมกับแป้ง
ค่ะ แป้งทอดกรอบ เพื่อความสวยงามด้วยค่ะ
ครับ อ๋อใส่แม่พิมพ์เข้าไป เรียบร้อยเสร็จแล้วส่วนเครื่องเคียงน้ำจิ้มใส่อะไรครับ
แตงกวา แตงกวากับน้ำจิ้มไก่ก็ได้ค่ะ
น้ำจิ้มไก่ทั่วๆไปใช่ไหมครับใส่แตงกวาเข้าไปง่ายๆ
ใช่
เมนูนี้ไม่ต้องชิมเพราะว่าเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมากทานไปประมาณคนเดียวประมาณ2ชิ้นนะครับ
ค่ะ
ครับทางรายการก็มีกระทะรุ่นแพลตินัมจากหัวม้าลายนะครับขอมอบให้ครับขอบคุณมากที่สาธิตอาหารให้ท่านผู้ชมดูนะครับ <laughs> ส่วนเบรกหน้าเราจะไปพบกันนะเราคุยเรื่องภาพรวมธุรกิจว่ามีอะไรบ้างนะครับเบรกหน้าพบกันครับ
ก่อนซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย ขอแนะนำให้คุณดูไกลๆ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้า จึงเนียบเห็นทุกจุด ทนทานไร้สารตะกั่วหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย มั่นใจทั้งคนกินคนขาย
เล็กชิ้นส่วนไม่งอก ไม่ตะกั่วด้วยค่ะ
ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย
คนสดชื่น มักดูดีเสมอ คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เนี่ยกุ้งทอดปักใต้ไม่รู้ว่าจดกันทันหรือเปล่านะฮะกลับไปลองทำกันดูนะฮะอร่อยแน่นอน
ผมมาติดใจข้าวแช่อยู่เลยนะ
ใช่ไหม
เออ
เราไม่ได้สาธิตนะเสียดาย <laughs> กลับมานั่งคุยภาพรวมธุรกิจดีกว่าณปัจจุบันเนี่ยเปิดตอน 11 โมง
ครับ เปิดใช่ไหม
11 โมงเช้าถึงบ่าย 3 ค่ะ
ถึงบ่าย 3ช่วงเวลาทำการ4 ชั่วโมงเองกลางคืนยังไม่ได้เปิดนะครับย้ำอีกทียังไม่ได้เปิด
ครับ
ทำไมอะครับถึงเปิดเฉพาะช่วงเที่ยง
คือด้วยความที่เราอาจจะไม่พร้อมในเรื่องของคนนะครับเพราะว่า
ครับ
เราก็ยังเพิ่งมีครอบครัวเล็กๆกันอยู่แล้วก็ช่วงตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงแล้วก็เราก็เคยเปิดร้านในตอนกลางคืนมานะครับแต่ว่าก็จะรู้สึกว่าโอ้มันเหนื่อยมาก
อ๋อ แต่ความตั้งใจมีใช่ไหมผมเชื่อว่าคนทำร้านอาหารเนี่ยคงจะไม่ได้กะว่าจะเปิดเพราะว่าบ้านหลังนี้เองก็เป็นบ้านที่สวยวันหนึ่งเปิดขายแค่4
ก็อยากจะเปิด
ชั่วโมงรู้สึกว่ามันจะเสียดายแล้วผมเชื่อว่าถ้าลูกค้าเที่ยงเนี่ยไม่ต้องถึงบ่าย 3หรอกบ่าย 2ก็จบแล้ว ใช่ไหมเริ่มทาน 11 โมงครึ่งมันมีเวลาทำการจริงๆแค่2
ใช่ครับ
ชั่วโมงกว่าเอง
จริงเห็นด้วยเพราะว่าบรรยากาศบ้านผมว่าตอนกลางคืน
ใช่ไหมน่าจะสบายมากเลย
ถ้าเราแต่งไฟสวยๆบริเวณสวนเนี่ยนะครับผมว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่เป็นกันเองวิสาสะ
ค่ะ
มานั่งคุยกันนะครับดื่มแล้วก็อาหารเนี่ยผมว่าสามารถที่จะเป็นอาหารเย็นตอนกลางคืนได้เลย
สาสะ ใช่
นะครับหลายๆหลายๆจานเนี่ยครับ
ใช่ใช่ ปัจจุบันเองเนี่ยคือเอาแต่ว่าช่วงเที่ยงเองเนี่ย ชั้น2ก็สามารถขยายได้แต่ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดใช่ไหมฮะคือถ้าเปิดชั้น
ครับ
ค่ะ
2ได้เนี่ย แล้วกลางคืนผมว่าชั้นข้างล่างก็น่านั่งกลางคืนข้างบนก็น่านั่งนะเพียงแต่ว่าแม่ครัว
อืม
เนี่ยยังเป็นแม่ครัวดั้งเดิมที่อยู่ทางครอบครัวมานาน ผมว่าจริงๆเนี่ยวันนี้คุณแก้วก็ทำได้ทุกอย่างละ
ค่ะ
แน่ต้องโคลนนิ่งก่อนเพราะว่า
ก็
ต้องโคลนนิ่งคุณแก้วก่อนว่าเป็นโคลนนิ่งคุณแก้ว1
ครับ
2 3 4แก้ว1แก้ว2แก้ว3แก้ว4เนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะรองรับปริมาณลูกค้าที่เยอะขึ้นได้ใช่ไหมครับผมว่า1ช่วงเที่ยงก็จะทำให้มี
ครับ
seating ในการขายได้มากขึ้น
ลูกค้าหลายๆคนนะครับก็เข้ามาถึงตอนกลางวันแล้วก็ถามว่าตอนเย็นเปิดไหมทำไมไม่เปิดตอนเย็นอะไรเงี้ยบางคนก็ถึงกับว่า
ครับ
ขอเช่าร้านพิเศษแบบสัก
พิเศษ มาจัดตอน
คืนนี้
ช่วงเย็น
ปาร์ตี้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เราก็เนี่ยครับเราก็จัดในบริเวณในสวนเนี่ยครับก็ตั้งโต๊ะเหมือนจะเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็จะพาใคร
ครับ
ในกลุ่มพิเศษที่เข้ามาติดร้านเลี้ยงกัน
มาก็ครับผมก็เป็นกลุ่มพิเศษ
พี่รันตอนนี้ผมสังเกตอาหารเมนูส่วนใหญ่ก็เนื่องจากเปิดขายตอนกลางวันใช่ไหมครับก็จะมีเมนูค่อนข้างจะ เป็นอาหารจานเดียวบ้างอะไรบ้างทีนี้เกิดคนมาเยอะๆเนี่ยมีเทคนิคอะไรไหมครับในการที่จะเตรียมเพราะว่าอาหารกลางวันเนี่ยคนบางทีเข้ามาพร้อมๆกันเลย
ก็ตอนนี้ก็จะมีแบบว่าคุณน้ามาช่วย
มาช่วยอีกคนหนึ่ง
ข้างบน
ครับ
แก้วก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงเมนูไหนที่จะแนะนำก็จะเป็นคนไปแนะนำลูกค้าว่าเออถ้าอยากได้เร็วเอาอันนี้อันนี้อันนี้เราก็จะมีเมนูที่แบบ
อืม
จานด่วนให้ลูกค้า
ครับ
แต่อันไหนที่แบบว่าเขาอยากทานจริงๆแล้วรอได้ก็คือต้องบอกเขาว่าอันนี้เป็นเมนูที่เราทำใหม่สดๆ
อืม อืมครับ
เพราะทุกจานต้องการที่จะให้ทานแบบ homemade จริงๆอะค่ะ
เวลามาที่ร้านอาหารคุณต้องการอะไรหนึ่งต้องการบรรยากาศที่ดีที่นี่บรรยากาศเนี่ยสุดยอดละ location อยู่กลางเมือง
อืม ครับ ครับ ครับ
อยู่แถวพหลโยธินซอย7นี่เอง
ค่ะ
ครับ
แล้วอาหารอร่อย
อืม
ก็ what else ก็คือบริการเท่านั้นที่เสริมให้มันครบถ้วนเนี่ยผมว่าร้านนี้ลงตัวเลย
ผมเห็นอยู่ป้ายข้างหน้าเหมือนกับบอกว่ามีบริการส่งถึงบ้านด้วยเหรอครับ
ค่ะใช่ร้านเรามีรับส่งด้วย
อ๋อเหรอครับ ก็คือลูกค้าถ้าเกิดอยู่ในละแวก
ก็โทรมาสั่งได้อยู่ในละแวกนี้ก็คือไปได้หมดเลย
อ๋อ
คราวนี้เนี่ยจริงๆการเปิดร้านมาถึงวันนี้เองเนี่ยคุณแก้วมีอุปสรรคอะไรที่เป็นอุปสรรคสำคัญไหมฮะ
เจอเยอะสุดคือเรื่องคนนี่อันดับหนึ่งเพราะว่าก็จะมีเข้าๆออก
ครับ
แล้วก็คุณแก้วเนี่ยเมื่อกี้กระซิบกับผมคุณแก้วบอกว่าที่กลัวบางครั้งเนี่ยกลัวเรื่องสูตร
ๆค่ะ
กลัวสูตรอาหารว่าสูตรอาหารเคล็ดลับในการทำอาหารมันจะหลุดออกจากอะไรแต่ถามผมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิดนะ
อืมเคล็ดลับเคล็ดลับคุณใหญ่ ครับ ครับ อืม ครับ
ผมก็ทำธุรกิจนี้อยู่ผมไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
อาหารเป็นเพียงปัจจัยเดียวที่เมื่อกี้ผมบอกมาเรื่อง
ครับ
location การตั้งร้านแล้วก็เรื่องของบรรยากาศร้านเป็นสิ่งประกอบที่สำคัญรวมทั้ง
ถูก
brand name ชื่อของร้านซึ่งคุณบอกวิสาสะคุณบอกเฮ้ยต้องมากินวิสาสะบางครั้งร้านข้างๆกันเนี่ยเปิดมาสมมติว่ามีใครไปเปิดข้างๆรสชาติเดียวกันเลยแต่ไม่ใช่วิสาสะไม่ใช่ละของปลอม
ใช่ ไม่ได้
ตอนนี้ที่กลัวจริงๆเนี่ยก็คือ กลัวว่าเราสูตรเราเนี่ยเป็นยังไงแน่เรายังไม่มั่นใจ
<laughs>
เพราะว่าแม่ครัวคนนี้ของ
อืม
ใช้ความถนัดเคยชิน
เราเนี่ย เขาเป็นธรรมชาติ
เขาจะแบบว่าไอหยิบไอ้นี่นิดไอ้นี่หน่อย
ของเขา
homemade จริงๆอ่ะ
homemade จริง
ใช่ค่ะ
เราก็ไป
จะใช้ความรู้สึกในการที่จะปรุง
ค่ะ
พยายามไปยืน
มันก็เป็นเสน่ห์
ก็คงจะต้อง
ดู
มันก็เป็นเสน่ห์นะ
ครับ
ผมจะบอกว่าเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ช่วยได้จริงๆ
อืม
เพราะว่าคุณเอาคนมาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาไม่ชั่งตวงวัดแต่คุณเอาคนมาละเอาที่ใส่เดี๋ยววัดชั่งวัดชั่ง
อ่าครับ ครับ
นานเท่าไหร่ใส่เท่าไหร่แล้วคุณจดเป็นสูตรออกมา แล้วมันจะไม่เพี้ยนมากมายนะมันจะสามารถทำได้ตามนั้นเพราะคุณถ้าคุณล็อกสูตรว่าถ้าคนทำเนี่ยทำด้วยความเคยชินแต่เราคุณเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปช่วยเพื่อให้มันเนี่ย
ค่ะ
จริงอันนี้ต้องให้คุณดนไปช่วยจบวิศวะมา
สามารถทำเมนูได้เลย ใช่
ต้องไปทำ operation management พวกหน่วยชั่งตวงวัดนี่ผมว่าช่วยได้นะครับแล้วอีกหน่อยเราสามารถจะขยายนะครับหรือว่ารองรับ
engineer ใช่ อืม
ลูกค้าได้มากขึ้น
มันจะมีในรายละเอียดปลีกย่อยหลังจากชั่งตวงวัดเนี่ยก็จะมี
ครับ
นานไหมไม่นานเอาแค่นี้
ต้อง
ใช่ใช่
ไฟแรงไฟเบา
อันนี้ต้องดูถูกต้อง
ใช่ไฟแรงไฟเบาน้ำมันมากน้ำมันน้อย
อันนี้คือจะมีรายละเอียด
ครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องยิบเลยอ่ะต้องยิบเลย
ตรงนี้
พริกพริกเวลาเลือกซื้อก็ต้องเลือกร้านประจำเพราะว่าถ้า
ก็พยายาม
ใช่
พริกอีกที่หนึ่งรสชาติจะ
รสชาติจะไม่
จะไม่
เปลี่ยน
เหมือนกันถูก
เหมือนเดิมใช่
ใช่ค่ะ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยใช่ไหมฮะรสชาติเผ็ดใช่
ค่ะบางที ขนาดปริมาณเท่ากันแต่พริกคนละเจ้าก็จะได้รสชาติไม่เหมือนกัน
แต่ที่ร้านไม่มีที่จอดรถใช่ไหมครับหรือว่าต้อง
ไม่มีที่จอดรถนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะขอให้ไปจอดทางด้านอพาร์ตเมนต์ใกล้ๆ
อพาร์ตเมนต์
ครับ
นะครับเป็นอพาร์ตเมนต์ของ
ครับ
อืม
คุณยายที่รู้จัก
ของเพื่อนคุณยาย
อ๋อโอเค
กันนะครับ
ก็จอดรถได้นะครับ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดถึงขั้นไม่มีป้ายด้วยซ้ำไป
อืมครับ
ก็ส่วนใหญ่จะใช้ระบบว่าเหมือนว่าลูกค้ามารอบแรกก็
รู้เคยมาแล้วเคยมา
อ๋อ
ดิ้นรน
รอบแรก
ก็จะ
เอาว่าอยู่ตรงนี้
อืม
จอดตรงนี้
แล้วก็เข้ามาถึงปั๊บแล้วก็มาถามว่าเนี่ยจอดรถไม่ได้เลยคราวต่อไปจะไปจอดที่ไหนเราก็ได้
ดิ้นรนเอา ใช่
อืม
แนะนำพอลูกค้าถามไปเยอะๆเราก็
คิดว่าต้องมีแล้วนะ
แย่แล้วแย่แล้วก็เลยไปทำยังไงดีแล้วก็สมัครเล่นนะครับมาถึงปั๊บปริ้นปุ๊บออกไปแปะปั๊บ
ไอ้ที่แปะเนี่ยนะสำคัญสุดอยู่ใต้ต้นไม้
ครับ นั่นนะสิ
มีต้นไม้ครอบอยู่แล้วก็มองไม่เห็นว่าไอ้ที่มาจริงๆเนี่ยต้องขยายใหญ่ขึ้นว่าจอดรถได้ที่อพาร์ตเมนต์อะไรข้างหน้าเนี่ยผมว่าคนก็จะไปชัดเจนแล้วถ้ามี
สงสัยต้องขยายหน่อยนะครับ แล้ว
signage บอกนิดนึงผมว่าก็น่าจะดีขึ้นนะใช่ไหมน่าจะชัดเจนขึ้น
ดีแล้วปกติลูกค้าที่มาทานส่วนใหญ่เป็นลูกค้าจากที่ไหนไหมครับ ที่
ลูกค้าก็จะเป็น
ครับ
คนที่ทำงานอยู่แถวๆนี้นะครับท้ายซอยก็จะเป็นคนจากกรมสรรพากรมั่งกรมควบคุมมลพิษ
อืม อ๋อ ครับ
แล้วก็มีหน้าบ้าน
คนที่บ้านใกล้ๆแถวๆนี้เนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่พอสมควรเลยที่โทรมาสั่งเอาแล้วก็ให้เราไปส่งนะครับ
อ๋อเหรอฮะปัจจุบันเนี่ย รายรับแล้วเนี่ยสัดส่วนเท่าไหร่ที่เป็นคนแถวเนี้ยครับ
สัก30ค่ะ
เยอะนะ
ค่ะ
โอ้แสดงว่า 30%นี่เยอะเยอะมากแสดงว่าไอ้ตัว
อืม
delivery เขาเนี่ยเขาได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ใช้ได้ ส่งไปถึงออฟฟิศบ้างป่ะครับ
ออฟฟิศยังค่ะออฟฟิศส่วนใหญ่ตอนนี้จะมีแต่แบบว่าให้มา
อ๋อ
private group มาเปิดตอนเย็น
อื ม
ผมได้คุยกับคุณดนนอกรอบนิดหนึ่งนะฮะ คือปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเวลาคำนวณการทำธุรกิจตัวนี้เองเนี่ยได้คำนวณเรื่องของค่าเช่าเข้าไปในนั้นด้วยหรือเปล่าว่าบ้านนี้เป็นบ้านตัวเองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคิดเป็นค่าเช่าก็จะมีค่าเช่าเพิ่มเติมขึ้นไปส่วนที่สองที่ผมอยากจะฝากไว้นิดหนึ่งท่านเองนะฮะว่า
ครับผม
เมนูอาหารหลายๆตัวเนี่ย ผมเห็นแล้วเนี่ยผมนึกถึงว่าต้นทุนวัตถุดิบแต่ละตัวแต่ละตัวที่มาเนี่ยมันจะมีต้นทุนที่สูงพอสมควรแต่ว่าที่นี่ขายอยู่60 บาท70 บาทผมไม่ได้ห่วงอะไรคือผมเชื่อว่าจริงๆเนี่ยลูกค้าชอบ
ลูกค้า happy นะครับ
แต่ผมกลัวว่าพอนั่งคำนวณตอนจบแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่า margin เรา จะไม่เหลือคุ้มไม่ต้องอย่าว่าแต่ค่าเช่าเลย
ครับ
อาจจะถึงเวลาดูแล้วเอ๊ะขายแล้วเนี่ยเรากำลังขายขาดทุนอยู่หรือเปล่า
อืม
แล้วก็เลยฝากคุณดนนิดหนึ่งคุณดนเนี่ยคือปกติ engineer เนี่ยทำทุกอย่างได้อยู่แล้วจะเป็นคนละเอียดอันนี้ผมฝากข้อคิดเฉยๆนะฮะ
เป็น
คือเรื่องนี้เราก็คิดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเรื่อง
ครับ
จะหา margin ว่าสูงเกินไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วงอยู่ว่า
อืม
คือโดยพื้นฐานในเวลาเราทำกับข้าวหรือทำอาหารอะไรออกมาเนี่ยเราอยากจะทำเหมือนกับที่เราทำกินเองนะครับ
ใช่
อืม
เพราะว่าคุณแม่ผมเนี่ยชอบลงมาดูแล้วก็มาดุเลย
เน้นเลย
ต้อง
ทำไม
อย่าง
ใส่ให้
ให้แค่นี้
นี้ได้ยังไง
เต็มที่
ใช่
อย่างนี้ได้ยังไง
ให้ลูกค้าแค่นี้เหรอ
ให้น้อยละค่ะ
อย่างนี้ได้ไหม
แต่ว่าพอบอกว่าเราจะบอกว่าจะคิดจานนี้100 120แล้ว มันถูกจำกัดด้วยว่าธรรมชาติของการเป็นร้านอาหารกลางวันนะครับ
นั่นไงประเด็นก็คือพบมื้อเที่ยง
ที่พอคนก็มาใช่
ใช่มื้อเย็นเนี่ย
ใส่จะต้องเปิดตอนกลางคืนแล้วนะ
ใช่ถ้าเป็นมื้อเย็นอาหารจานที่ผมบอกคุณขาย60 บาทเนี่ยคุณสามารถขาย90 บาทได้
โอ้หลายคนเลยผมคุยเพื่อนๆอยากจะเปิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับก็แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับอันนี้ก็ทำด้วยใจผมคิดว่ามีสูตรลับสูตรคุณยายสูตรคุณย่านะครับผมว่าอนาคตนี้ก็สามารถที่จะขยาย
ทำด้วยใจ คือปัจจัยในการทำร้านอาหารประสบความสำเร็จเนี่ยที่นี่มีเกือบครบแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหม ขาดเล็กๆน้อยๆเรื่องของคนเรื่องของการเปิดให้ cover เวลาผมว่าแค่นั้นเองนะฮะถ้าคิดว่ามองว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจ นะผมว่าก็คือขาดนิดเดียวเท่านั้นเองผมสุดท้ายดีกว่าไหนๆก็ฝากคุณโดนหรือคุณแก้วใครดีฝากร้านกับท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ
ก็สำหรับที่นี่นะคะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ครับมา
ครับ
เวลา 11 โมงถึงบ่าย 3
ครับสมมติเกิดจะจองโต๊ะ
เบอร์โทรร้าน 2795308 นะคะ 2795308
ครับแล้วก็ถ้ามาก็เจอคุณแก้วแน่นอนอยู่ที่ร้าน
ใช่ค่ะแกอยู่ที่ร้านทุกวัน
โอ
02 วิ่งไป
ค่ะ
เค
วิ่งมา
วิ่งขึ้นวิ่งลง
เห็นทั้งแม่ครัว
อาจจะไม่แต่งตัวสวยไม่แต่งตัวสวยงามขนาดนี้ใช่ไหมเพราะว่ากำลังใส่ชุดครัวกำลังทำอาหารอยู่
เออ ครับผมนะ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับรายการอรัญครบรสรสชาติแห่งความอร่อยรสชาติแห่งความสำเร็จนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีร้านอาหารให้เราไปนั่งชิมนั่งพูดคุยแบบนี้ก็เชิญติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับรายการวันนี้เองเนี่ยต้องขอขอบคุณวูดดี้มากเลยวูดดี้รบกวนมารายการนะครับครั้งที่2แล้วขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณเจ้าของร้านของคนนะครับคุณโดนคุณแก้วขอบคุณมากนะครับเราลาท่านผู้ชมพร้อมๆกันนะครับครับ สวัสดีครับ
ครับ เครียดเครียด ไม่มีเลยครับผม